สวัสดีพี่น้องไปจากพัทยาจ้ะอาต้อยก็จะมาอัปเดตอาการของพี่สาวอาต้อยเนาะ อาต้อยลงเครื่องมาวันที่7อาต้อยก็ ตรงไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ศิริราชเลยจ้ะเพิ่นอยู่ศิริราชเนาะไปเยี่ยมหมอก็มีเวลาให้เยี่ยม11โมงเช้าถึงบ่ายโมงแล้วก็รอบแรกก็เป็น5โมงแลงถึง1ทุ่ม อาต้อยก็ไปเยี่ยมเพิ่นไปดูอาการปาฏิหาริย์มีจริงเพื่อนๆจ๋าแต่ก็ อาต้อยก็ถือว่าปาฏิหาริย์แล้วเพราะ อาการตอบสนองรับรู้เว้าหยังก็สิพยายามพยักหน้าแล้วก็ช่วงเช้าอาต้อยไปอาการก็ยังเบิ่งก็ยังโคม่า พออาต้อยกลับเนาะ กลับไปปิดมันหมดเวลาเยี่ยมอาต้อยก็เลยเข้าไปพักผ่อนแล้วก็ออกมาเยี่ยมเพิ่นยามแลง คุณหมอเพิ่นก็ปรึกษาแล้วเพิ่นก็คุยบอกว่าเพิ่นก็สิช่วยถอดเครื่องช่วยหายใจแต่คนป่วยพยายามหายใจเองได้เพิ่นลองเทสแล้วผ่านวิกฤตมาได้มันก็ยังเหลือเชื่อเนาะปาฏิหาริย์มีจริงอีหลีจ้ะเพื่อน ตอนนี้ก็เมื่อวานนี่ก็เครื่องช่วยหายใจก็บ่มีแล้วถอดออกแล้ว พยักหน้ารับรู้แล้วก็ยามเพิ่นอยากเฮ็ดหยังเพิ่นสิพยายามเขียนเพราะเสียงมันยังบ่ออกเนาะคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจหลายมื้อมันสิมีอาการเจ็บคอนั่นแหละแล้วคอแห้งหมอยังบ่อนุญาตให้ดื่มน้ำดื่มหยังอาการเพิ่นก็สิมีปอดจ้ะ มันในปอดในกระเพาะอาหารอักเสบเพราะว่าเพิ่นอ้วกออกมาเป็นเลือดดำๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเมื่อวันก่อนหมอเขาใส่สลิงสายยางมันอยู่ในจมูกเขาดึงออกมามันยังเป็นดำๆแต่หมอเขาปล่อยไว้เพราะตอนเห็นว่าเป็นเลือดเพราะเพิ่นมีปัญหา ไตวายเฉียบพลัน ตับวายเฉียบพลันจ้ะแล้วก็ ปอด อักเสบแล้วก็ความดันต่ำมากวันอังคารก่อนที่อาต้อยจะบินมานะความดันเพิ่นดาวลงมากความดันคือตกมากๆตอนนี้หมอก็ให้หมอให้ยาอะไรนะจ๊ะ หมอเพิ่นให้
โปรตีน
เป็นโปรตีนอหย่างเนาะ อะไรนะมันเดี๋ยวอาต้อยยังคิดซื้อบอกเดี๋ยวอาต้อยก็จะเขียนไว้ตรงหน้าจอให้ด้วยจ้ะ เป็นโปรตีนนี่จะเป็นขวดน้อยๆจ้ะขวดละ1,200หมอเพิ่นเลยทดลองให้ไป5ขวดแต่หมอก็ปรึกษาญาติแล้วว่าให้ได้บ่เพราะว่าอันนี้เราต้องจ่ายเงินเองเนาะแต่ลูกสาว ของพี่สาวอาต้อยน่ะหลานมันก็บอกว่าให้เลยเต็มที่ อยากให้เป็นดีขึ้นเนาะก็ทดลองว่าเพิ่นสิรับสนองจาก ชื่ออะไรนะจ๊ะจำไม่ได้มีอะไร มันเป็นคือช่วยกระตุ้นคือสารอาหารน่ะจ้ะเพิ่นก็ให้ไป5ขวดเป็นขวดน้อยๆเนาะแล้วก็วันก่อนเมื่อวานนี่ให้ไปอีก5ขวดคือร่างกายตอบสนองดีขึ้นเมื่อวานตอยบ่ได้ไปเยี่ยมนะเพราะว่าต้อยกลับมาวันก่อนมาพัทยาเอาของมาเก็บจะเอากระเป๋ามาเก็บแล้วมื้อนี้ต้อยก็สิเดินทางออกไปกันอีกจ้ะต้อยยิ่งยาวเลยญี่ปุ่นก็ไปอยู่เป็นเพื่อนหลานสาวเพราะว่าไปเช่าเป็นอัน โรงแรมไว้จะเช่าเป็นรายเดือนไว้ก็มันบอกก็บ่ไกลจากโรงพยาบาลศิริราชเนาะถ้าเดินไปก็ถึงนะแต่มันฮ้อนมันไกล ประมาณกิโลครึ่งแต่ก็นั่งแท็กซี่ไปก็30กว่าบาทจ้ะ นั่นแหละเดี๋ยวมื้อนี้อาต้อยเดินทางไปอาการโดยรวมเริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วมื้อนี้อาต้อยก็ต้องเอาเอกสารจากของโรงพยาบาลบางละมุงเนาะ เอาไปให้ทั้งแพทย์เพิ่นทั้งไอ้ศิริราชหมอศิริราชน่ารักมากและส่วนหมอเพิ่นก็คุยอยู่ว่าเรื่องอาการพี่สาวอาต้อยตอนนี้ จะให้ปกติบ่ก็บ่ปกติจ้ะเพราะว่าไตวายเฉียบพลันตับก็เดี๋ยววันที่13นี่ต้องรอเบิ่งว่าหมอแผนกตับสิต้องคุยเขามาคุยเรื่องการปลูกถ่ายตับเนาะถ้าทุกอย่างดีขึ้นแล้วต้อยก็หวังว่าอาจอยากเสียเป็นได้คิวเร็วๆว่าสุขภาพเพิ่นสภาพเพิ่นนี่มันก็แย่นะแต่ว่าดีขึ้นยังตอบสนองยังรู้จัก ตอบแล้วเว้าเล่นเว้าหัวเนาะก็เมื่อวานก็หลานสาวกับพี่สะใภ้ไปเยี่ยมเห็นว่ายิ้มได้หัวเราะได้ ฮ้องขอหมออนุญาตให้ดื่มน้ำนิดนึงแต่หมอถือว่าให้ดื่มเยอะเพราะล่ะ พอหมอให้จิบน้ำหน่อยนึงขอถ้าขออยากกินน้ำหวานให้ลูกบอกทั้งที่เพิ่นก็บ่ค่อยมักกินเด้ก็ดูแลกันไปจนเพิ่นก็คอยดูอัปเดตสถานการณ์หรืออาการไปเรื่อยๆอาต้อยก็หวังว่ามื้อนี้อาต้อยไปอาการจะดีขึ้นเพราะมื้อนี้มีเอกสารจากหมอไปแล้วเนาะ
อาบูมิน
โอเค แล้วก็อะไรนะ
อาบูมิน
อาโบมินอาโบมินหรือมูมิน
อาบูมิน
อาบูมิน ก็ให้เป็นสารอาหารอาบูมินนะจ๊ะให้ไป ทั้งหมดนี่ให้ไป10หรือ15ขวดแล้วเพราะว่าเสียต่อยไปมือแรกที่ลงเครื่องที่ไปเยี่ยมเนาะ คุณหมอก็ได้เข้ามาคุยเพิ่นก็บอกว่าราคาประมาณนี้ประมาณนี้ อาต้อยกับหลานสาวก็เลยบอกว่าให้เพิ่นให้เต็มที่เลย เต็มที่ อันใดที่เฮ็ดให้ร่างกายมันฟื้นฟูขึ้นได้เนาะตอนนี้ความดันหมอก็ให้ยาที่ว่าช่วยกระตุ้นความดันนะหมอก็ลดยากระตุ้นความดันลงแล้วจ้ะเพราะตอนวันที่อาต้อยมายากระตุ้นความดันมันต้องใส่เพราะว่า วันอังคารตอนที่อาต้อยที่บินเพิ่นแย่มากคือหมอกู้เพิ่นขึ้นมาได้เนาะปาฏิหาริย์เริ่มมีแล้วเพื่อนเริ่มมีแล้วถึงมันสิบ่หายขาดเพราะหมู่โยโดมันต้องติดตัวไปนานเนาะถ้าได้ปลูกถ่ายตับหรือผ่านจุดนี้ไปได้นะพอช่วงนี้ถามว่าผ่านจุดวิกฤตบ่มันก็ผ่านมาแล้วขั้นตอนนึงเพราะว่าพี่สาวอาต้อยเพิ่นเลยรับรู้แต่อาต้อยคือวินาทีแรกที่เขาไปเยี่ยมเพิ่นเนาะเป็นสภาพเพิ่นมันบ่แม่นพี่สาวอาต้อยคนเก่าเพื่อนผอมอาต้อยพยายามกั้นความรู้สึกเนาะเก็บจะคุยกับเพิ่นจับมือเพิ่น รู้สึกว่าเพิ่นสิรับรู้ได้ แล้วยามแลงที่อาต้อยไปเยี่ยมอีกครั้งนึงพยายามเอื้อมมือมาจับมืออาต้อยเนาะอาต้อยก็กุมมือเพิ่นไว้ผู้ใดสิจับเพิ่นก็เอามือออกเด้กุมมือเพิ่นแต่มือเท้ายังเย็นหน่อยเย็นหน่อยๆเนาะก็อยู่ในห้อง ยังอยู่ในห้อง ICU อยู่แพทย์พยาบาลศิริราชอาต้อยก็ต้องขอบคุณแพทย์พยาบาลทุกหน่วยทุกสายงานเลยจ้ะดูแลดีมากและดูแลผู้ป่วยทุกคนในห้อง ICU เนาะสิย่างสิสลับผลัดเปลี่ยนกันดูแลประหนึ่งคนในครอบครัวเลยจ้ะก็ญาติที่ไปเยี่ยมนี่หมอก็ให้ เว้าแล้วก็คุยด้วยอัธยาศัยที่ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมากๆแต่ ถ้ามื้อนี้ ค่าเลือดเดี๋ยวมื้อนี้เขาตรวจค่าเลือดเนาะถ้าค่าเลือดปกติพี่สาวอาต้อยก็สิได้ย้ายออกจากห้อง ICU ด้วยจ้ะเพื่อนนี่ก็เป็นข่าวดี อีกขั้นหนึ่งจ้ะไปอยู่ไอ้ห้องร่วมก็สิเป็นห้อง ไอ้คล้ายๆห้องพิเศษชนิดนึงแต่ว่าเฮาบ่มีสิทธิ์ไปขอห้องพิเศษให้ไอ้คนป่วยอาต้อยก็บ่กล้าเนาะเพราะว่าใช้บัตร30 บาทถ้าเฮาสิไปบอกว่าโอ๊ยฉันอยากให้ไปอยู่ห้องพิเศษ มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าหลานสาวก็บอกอยู่ว่าถ้าเฮาไปขอจังซั่นเฮาสิบ่มีสิทธิ์ใช้บัตร30 บาทเพื่อนๆดีว่าบัตร30 บาทก็ช่วยได้เยอะเนาะเดี๋ยวอาต้อยสิมาอัปการให้เพื่อนๆฟังเป็นขั้นตอนเป็นตามระดับไปเนาะเดี๋ยวมื้อนี้อาต้อยก็ต้องขอตัวกินข้าวแล้วก็จักหน่อยก็จะได้ออกเดินทางประมาณตอนเที่ยงเนาะก็สิยิ่งยาวเข้ากรุงเทพเลยก็สิไปอยู่นานแหละจ้ะแต่อาต้อยพยายามหาโอกาสลงมาพัทยาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่อาต้อยสิบินกลับเมืองไทยเพราะถ้าบินกลับเมืองไทยอาต้อยก็สิไปอยู่ประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์อาต้อยสิกลับมาอีกจ้ะกลับมาพร้อมแฟนอาต้อยก็สิมาอยู่3 เดือนก็ยังสิได้มาซอยดูแลเพิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้อาต้อยก็ลาไปก่อนเพื่อนๆจ้าผู้ใดที่มีญาติป่วยเนาะสู้ๆแต่กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอาต้อยเชื่อว่าปาฏิหาริย์ที่พี่สาวอาต้อยดีขึ้นก็เป็นเพราะกำลังใจจากลูกหลานพี่น้องและคุณ ป้าน้าอาทุกคนเนาะที่มอบไปเพิ่นเนาะมื้อนี้คลิปนี้อาต้อยก็ลาไปแค่นี้พอละจ้า